วันนี้เราแวะมาดูการ์ดกันก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น Father Day นะครับ หรือวันพ่อที่นี่นั่นเอง พ่อๆน่าจะชอบการ์ดแบบนี้ไหมนะครับ ไม่ใช่การ์ดธรรมดาด้วย เขาบอกให้เรากดตรงนี้ฮะ แล้วขยับได้ด้วย เอ้ย มีเสียงเครื่องยนต์ด้วย โอ้โห พ่อคนไหนชอบสไตล์นี้ก็ลองหาดูกันได้นะครับ สายรถมีคันนี้อีกคันนะครับ They don't make them like you anymore นะครับ รถคลาสสิกที่เดี๋ยวนี้ไม่ผลิตแล้วเนาะเหมือนพ่อเราก็มีคนเดียวนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะหาอีกคนหนึ่งที่เหมือนพ่อเราก็ไม่มีแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ เริ่มแรกเราไป Target กันก่อนนะครับ วันนี้จะเจออะไรบ้าง แต่ว่าเปิดมาเนี่ยก็มีทีม Transport เลย แต่แขวนไว้อยู่ 2 คันนะครับ ชุดนี้น่าจะมีทั้งหมด 3 คัน Porsche 917 LH นะครับ กับรถขนลายกอล์ฟทั้งคู่ด้วย โอ้โห ชอบมาก ๆ เลยครับ แล้วก็ Lancia Stratos นะครับ สไตล์รถแข่งนะครับ กับรถขนอีก 1 คัน โอ้ก็ต้องรับมาทั้งคู่นะครับ สวยทั้งคู่เลย แต่ว่าในชุดนี้ขาดอีกหนึ่งคันนะครับ ก็คือ AMC Rebel Machine นะครับ คันขวาสุด อ่ะก็ต้องหากันต่อไปครับ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่เจอเนี่ยก็คือรถแพ็ค 20 นะครับ เพราะว่ามันจะมีรถ Exclusive อยู่ ในแพ็คนี้มี 2 คันนะครับ สวยทั้งคู่เลย คันสีแดงคือ Corvette Stingray นะครับ แล้วก็คันสีเขียวคือ Lamborghini Gallardo นะครับ ไม่มีรถสีแบบนี้ออกในแพ็คฟ้าธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก็ต้องเหมาไปเลยครับ 20 คัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาถูกกว่าซื้อแพ็คฟ้าแยกนะครับ เพราะว่าแพ็คฟ้าเนี่ยรถขายคันละ 1 เหรียญ แต่ว่าแพ็คแบบนี้เขาขายกัน 20 คัน 18 เหรียญเท่านั้นเองครับ แล้วก็มีรถเจ๋งๆด้วยนะครับ อย่างเช่นคันนี้ครับ Nissan Skyline R30 นะครับ หรือว่า Lamborghini Huracan คันสีขาวคันนี้นะฮะ แต่ว่าพวกนี้จะออกมาในแพ็คฟ้าด้วย ก็ต้องรอชมกันว่าจะออกเมื่อไหร่นะครับ ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวแพ็ค 20 เนี่ยผมจะซื้อไปแล้วก็แกะให้ดูมารีวิวให้ดูกันนะครับว่าใน 20 คันนี้มีอะไรบ้าง พูดถึงแพ็คฟ้านะครับ เดินมาเจอแพ็คฟ้าแล้วก็เจอคันนี้คันเดียวเหงาๆนะครับ เป็นรถที่มาจากลังเจ 2022 โอ้ลังเจ 2022 เนี่ยวางแผงแล้วแต่ว่าเขาเหลือให้ผมคันเดียวเนี่ยครับ Track Ripper คันเดียวเท่านั้นเอง โอ้โห ซื้อกันไปจนหมดเลย แต่ถ้าไม่อยากเหงาต้องมาดูรถ Hot Wheels Premium ล้อยางนะครับ เพราะว่า โอ้1 2 3 4 5 ครบชุดครับ ชุดที่คนชอบกันนะครับ Mountain Drifter เนี่ย มาเจอเขาวางขายครบ 5 คันพอดีเลยนะครับ เริ่มจาก Toyota AE86 Sprinter Tuno นะครับ แล้วก็ Honda NSX Type R นะฮะ คันต่อไปก็คือ Mitsubishi 3000 GT นะครับ หรือ GTO นั่นเอง แล้วก็ Toyota Celica GT4 นะครับ และคันสุดท้ายก็คือ Nissan Skyline R34 Liberty Walk โอ้โห รับครับ รับ 5 คันเลยครับ แต่จริงๆมันมีคันพิเศษนะครับ มี Nissan Skyline สีดำอีก 1 คันนะครับ แต่ผมไม่เจอนะฮะ เจอแต่คันธรรมดา 5 คัน จากนั้นเราก็ไปดูรถจาก Greenlight บ้างครับ แหมก็มีหลายแบบนะครับ เช่นจากซีรีส์ Fargo นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรถส่งไปรษณีย์นะครับ US Mail ก็มี แต่ไซส์ใหญ่นะครับ 1:24 อันนี้มาจาก Hunter เป็นซีรีส์เก่าแล้วนะครับ ชื่อว่ามือปราบปืนโหดนะฮะ แต่ว่า อ้าว คันนี้ล้อเขียวครับ แม่ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ว่าจะเป็นรถพิเศษ คันเชสหายากนะฮะสำหรับซีรีส์นี้คนที่อายุประมาณ 30-40 บวกเนี่ยน่าจะทันนะครับ ช่อง 3 เอามาฉาย Rick Hunter มือปราบปืนโหดนะครับ หรือเราชอบเรียกว่าจ่า Hunter โอ้ยมีรถพิเศษแบบนี้จะรับมาดีไหมเนี่ยคิดหนักนะครับ เพราะว่าขนาดใหญ่อยู่เหมือนกัน ใน eBay เนี่ยราคาแบบขายเป็นมากกว่า 2 เท่าอีกนะครับ อันนี้ขาย 25 เหรียญแต่ว่า eBay เนี่ยขาย 55 เหรียญแต่ว่าตัดใจครับ ตัดใจคันนี้ขอไม่รับมานะครับ แวะไปกินแฮมเบอร์เกอร์กันดีกว่าครับ อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์จากร้าน In and Out นะครับ ที่ร้าน In and Out จะมีเมนูลับนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของเมนูลับบอกว่าสั่ง3คูณ3นะครับ ก็จะได้เบอร์เกอร์ที่มีเนื้อ 3 ชั้น แล้วก็มีชีส 3 ชั้นด้วยนะฮะ หรือว่าข้างหลังนะครับเฟรนช์ฟรายก็จะเป็น Animal Style Fry นะครับ ก็จะได้เฟรนช์ฟรายราดด้วยหอมใหญ่ผัดนะฮะ แล้วก็มีชีสแล้วก็ซอสแบบนี้ครับ ล่าสุดผมลงรีวิว Ferrari 488 GTE ไปนะครับ จาก Lego สวยเลยทีเดียว อันนี้มีใหม่อีก 2 คันนะครับ Ferrari Daytona กับ Lamborghini Sian นะครับ โอ้โห ราคาแรงมากเลยนะ โอ้โห คันที่แล้ว 180 เหรียญว่าแพงแล้วนะครับ คันนี้ไปไกลกว่านั้นอีกเกือบ 400 เหรียญนะครับข้ามก่อนนะครับ ข้ามก่อน ก่อนที่จะไม่ไหวที่ Big Lot นะครับ โอ้มี Monster Truck วางเยอะมากเลย มีแพ็คฟ้าธรรมดา 1 คันนะฮะ Ram Rebel มากับลัง A 2022 นะครับ ออกมานานแล้วนะครับ สีเทาคันนี้ ที่เหลือก็เป็น Monster Truck นะครับ ผมไม่เคยเห็นนะครับ แต่ว่าเห็นหลังแพ็คบอกว่าออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ 2021 ที่ดูน่าสนใจก็น่าจะเป็นคันนี้นะครับ Midwest Madness นะครับ แถมรถบี้ด้วย รถบี้เป็นรถแท็กซี่นะครับ เขียนว่าแท็กซี่แล้วก็บี้ยับเลยนะฮะ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ลองไปหาดูนะครับ Monster Truck วันนี้เหมือนยังได้อะไรไม่เยอะเลยนะครับ ก็เลยมาหากันต่อนะครับ มาที่ Laugh Laugh เนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรผมดูแล้ว แต่เขามีกระบะยักษ์อยู่อันหนึ่งนะฮะ ซึ่งแหมถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรเราก็ต้องลื้อลงไปนะครับ ปรากฏว่านี่ครับรถที่ผมรื้อขึ้นมานะครับ แล้วถามว่าเจออะไรฮะ ใต้กองนี้ เจอ Treasure Hunt ครับ นั่นก็คือดืนดืนดืน Darth Nater อีกแล้ว โอ้ยทำไม Darth Nater มันเยอะขนาดนี้ ผมทิ้งไว้เลยครับแหมไม่เอากลับไปนะฮะ แล้วผมมาที่ Pavilion นะครับกะว่าจะมาช้อปปิ้งเฉยๆ แต่ว่าเขาเห็นเขาขายแพ็คฟ้าด้วย ผมก็เลยแวะมาดูหน่อยนะฮะ ว่ามันมีอะไรนะครับ มาลื้อๆดูนะครับ มีอะไรดีๆ ก็ไม่เจอนะครับ Super Treasure Hunt อ้าว Darth Nater อีกแล้ว ทำไมมันอยู่ทั่วไปหมดเลย ไม่มีใครซื้อไปหรือไงฮะ แม่ นี่นะครับ กองนี้ล่ะ โอ้ โอ้ เงาเงาฮะเงาเงา ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ คันนี้ก็เจอบ่อยนะครับ แล้วรถมันเงาเงาด้วย มันแยกไม่ออกว่ามันเป็น โอ้ แต่คันนี้ใช่ครับ คันนี้เป็น Super Treasure Hunt ครับ เฮ้ย ล้อมีอะไรเขียวๆติดด้วยก็ไม่รู้นะครับ Corvette 2020 โอ้ ผมพูดถึงรถคันนี้บ่อยนะครับ แล้วก็คันที่เป็นรถแข่งเนี่ย ก็รีวิวไปแล้วด้วย ในที่สุดก็ได้มาเป็น Super Treasure Hunt ครับ คันนี้ มีลูกไฟสีทองอยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ยให้ดูว่าไม่ได้ตั้งใจมาซื้อรถเลย ตั้งใจมาซื้อกับข้าวนะครับ แล้วก็ได้รถกลับไปคันหนึ่งฮะ โอ้ยคันนี้น่าจะเป็น Super Treasure Hunt คันแรกของปีเลยนะครับ ผมว่าปีนี้จำนวนที่เขาปล่อยออกมามันน้อยลงนะฮะ หายากมากขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ